สัปดาห์ที่แล้วนะคุณแมวสวยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมปรารภดังๆให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ฟังได้ยินนะ ผมปรารภว่า ข่าว The Icon ข่าว บอสพอลมันกลบทุกข่าวในประเทศนี้
ค่ะ
ด้านหนึ่งมันก็บวกกับรัฐบาล นายกอิง จะได้มีเวลา หายใจได้สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ในเมื่อ อารมณ์ของสังคมทั้งแผ่นดินถูก ยื้อยุดฉุดกระชาก ลากถูให้โฟกัสไปที่ข่าวเดียวไปโฟกัสไปที่ The Icon โฟกัสไปที่ Boss Paul
อืม
ดังนั้นสังคม ก็จะข้ามข่าวที่มันกำลังกระแทกไปที่รัฐบาลนายกอิง
ซึ่งพี่หมาแก่กำลังจะเล่าให้ฟัง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
หลังจากนี้ใช่ไหม
แก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ประชามติไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิรโทษกรรม
ค่ะ
ซึ่งกำลังเป็น ก้อนกรวดก้อนเบลเลอร์ในรองเท้าของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยของนายกอิง
อืม อืม
จะแก้ปัญหามันอย่างไรจะเอามันออกจากรองเท้าอย่างไรอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืม
ก้อนกรวดในรองเท้าเวลาเดินมันเจ็บนะ
เจ็บเดินได้ไม่เต็มเท้าด้วยมันต้องตะแคงเดิน
แสนสาหัสเลย
ค่ะ
แสนสาหัสเลย จะเอามันออกจากรองเท้าได้อย่างไรมันก็เป็นประเด็นร้อนๆเป็นโจทย์ร้อนๆที่กระแทกเข้าไปที่รัฐบาลของนายกอิงนะครับ ทีนี้ ยังมีอีกหลายเรื่องนะเรือดำน้ำกองทัพเรือก็ยังคาอยู่
ค่ะ อืม
เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศก็ยังคาราคาซังอยู่
ค่ะ
หลายเรื่องทีเดียว
ค่ะ
ปรากฏว่า ไอ้ข่าวเหล่านั้น ถูก The Icon กลบหมด
โอ้ยต้องสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ดิไอคอนทั้งนั้น
ดังนั้น ข่าว The Icon ข่าวบอสพอล จึงเป็นบวกกับรัฐบาลนายกอิง
อืม
จึงเป็นบวกกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
คนอาจจะลืมบางเรื่องที่สำคัญไปมากกว่านั้น
อย่างน้อย ก็จะได้มีจังหวะได้หายใจหายคอ
ค่ะ
สักนิดหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็เป็นผลลบกับสังคมกับประชาชนนะ สัปดาห์ที่แล้วผมพูดตรงๆผมพูดดังๆปรารภแรงๆเนี่ย
ค่ะ
The Icon ที่มันแรงซะขนาดนั้นมันกลบทุกข่าวซะขนาดนั้นมันทำให้สังคมเนี่ยเผลอได้เหมือนกัน ก็เผลอไปมองแค่ข่าวเดียวไง
อืม
ไม่ได้มองข่าวอื่นๆด้วย
ค่ะ
ดังนั้นผมยังปรารภนะกังวลจะมีใครบางคนอาศัยทีเผลอของสังคมไปทำอะไรต่อมีอะไรที่มันไม่น่ารัก
อืม ในช่วงจังหวะที่คนมองข้ามนี้
ก็ใช่สิ
ค่ะ
ผมจึงบอกว่าข่าวบอสพอลเนี่ยบวกกับรัฐบาลแต่มันไม่ดีกับสังคมเลย
อืม
โอเค ข่าวดังต่อไปนี้จะเกี่ยวพันกับสิ่งที่ผมลำพึงลำพันหรือไม่ก็คิดกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 ตุลาสดๆร้อนๆนะ 11 ตุลา มีการประชุมคณะกรรมการที่เรียกกันว่าบอร์ด EEC
ค่ะ
บอร์ด EEC ก็คือคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนั่นแหละ
อืม
จะทำอะไรกันอย่างไรในเขตภาคตะวันออกในเขตพัฒนาพิเศษ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านคณะกรรมการ
ชุดนี้
ชุดนี้บอร์ดเรียกมันว่าบอร์ด EC ประธานบอร์ดก็คือรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุณหวชิระ
ค่ะ
<laughs> ที่จริงนะเขาประชุมกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 ตุลามีมติกันไปตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาแต่เพิ่งสังคมเพิ่งจะมาไหวตัวสังคมเพิ่งจะมารู้ข่าวเอาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ก็ผ่านมา10 วันแล้ว
ผ่านไปตั้งอาทิตย์กว่า
วันนี้วันที่ 21แล้ว
ผ่านไปตั้งอาทิตย์กว่าผ่านไปตั้ง10
ค่ะ
วันสังคมจึงเพิ่งรู้ว่าอ้อวันนั้นมีประชุมบอร์ด EC อ้อวันนั้นมีมติ
และเห็นว่ามีมติหลายเรื่องใช่ไหม
ซึ่งมติที่ออกมานั้น
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่ดนัยต้องถามอย่างนี้
สัมปทานรถไฟฟ้า CP สัมปทานรถไฟฟ้า CP
ค่ะ
ใครที่ติดตาม เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มานานๆเนี่ย ก็น่าจะจำได้นะครับว่า เราเคยชี้ชวนสังคมให้ตั้งข้อสังเกต สัมปทานรถไฟฟ้า CP เขาเซ็นสัญญาสัมปทานไปตั้งแต่ 24 ตุลา 2562 จากวันนั้นถึงวันนี้ 5 ปีผ่านไป
ค่ะ
รถไฟฟ้า CP ไปถึงไหน ปรากฏว่า
ไปถึงไหนแล้วพี่ดนัยจะตอบให้วันนี้แหละ
จำได้ไหมครับ เราเคย บอกกับสังคมว่ามันยังไปไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ เหรอ
ยังไปไม่ถึงไหนเลย ยังไปไม่ถึงไหนเลยทำไมจึงไปไม่ถึงไหน
ค่ะ
ทำไมจึงไปไม่ถึงไหน
มาติดขัดมีปัญหาอะไร
ปัญหาก็คือ CP เขาขอแก้สัญญาสัมปทาน
สัญญาสัมปทานประมูลกันมาเรียบร้อยแล้วแก้ได้ด้วยเหรอเนี่ยภายหลังเนี่ยสามารถทำได้ด้วยเหรอ
ประมูลแล้วเซ็นสัญญาแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ทันได้ตอกเสาเข็มแม้แต่ต้นเดียว วิ่งมาขอแก้สัมปทาน
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่แก้สัมปทาน เขาเจ๊งแน่ๆดังนั้นถ้าจะไม่ให้เขาเจ๊งมันก็จะต้องแก้สัมปทานให้เขาแน่ๆอ่ะ คำถามก็คือ ที่มาขอแก้สัมปทาน
ค่ะ
ถ้าไม่แก้สัมปทานและเขาฝืนทำเขาเจ๊งแน่ๆเนี่ยเขามีเหตุผลอะไร ต่อไปนี้คือ7ข้ออ้าง ของรถไฟฟ้า CP ขอแก้สัมปทาน
ค่ะ
แล้วคุณแมวสาวดูไปทีละช็อตนะ
ค่ะ
ฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นช่วยตัดสินให้ผมหน่อย ยกให้เป็นกูรู
<laughs>
ยกให้เป็นศาลประชาชน
อาจจะพยายามตั้งใจฟัง
อ่ะโอเค รถไฟฟ้า CP เขาอ้างว่า หลังจากที่เขาเซ็นสัญญาสัมปทานเมื่อปี 62 ไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เกิดปัญหาโควิด
อืม
ระบาด
ค่ะ อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่1แหละ
ต่อจากโควิดระบาดก็ยังได้เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
สงครามยูเครนค่ะ
นี่เป็นข้ออ้าง
กระทบหนักเลย
รถไฟฟ้า CP เขาอ้างว่า เกิดโควิดระบาดเขาอ้างว่าเกิดสงครามยูเครน ผลจากโควิดผลจากสงครามยูเครน มันทำให้ดอกเบี้ยสูงขึ้น
อืม
ค่าก่อสร้างในโครงการสูงขึ้นค่า O&M ก็คือ Operation and Maintenance สูงขึ้นก็คือค่าบริหารจัดการ
คือต้นทุนมันแพงขึ้นเพิ่มขึ้นอืม
ค่าบริหารจัดการสูงขึ้น ขณะเดียวกัน รายได้จากรถไฟฟ้า Airport Link ก็ไม่ได้เป็นไปตามประมาณการ ขยายความนิดหนึ่ง
ค่ะ
CP เขาได้สัมปทานรถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาแล้วเขายังได้สิทธิ์เข้าไป พัฒนาที่ดินมักกะสันของการรถไฟในเชิงพาณิชย์ด้วย
อืม
และเขายังได้สิทธิ์เข้าไปบริหารการเดินรถ Airport Link แทนการรถไฟด้วย
ค่ะ ก็ดูแล้วว่าตัวเลขงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยมันยังน้อยใช่ไหม
เขาได้เยอะมากเขาได้เยอะมากเขาได้สัมปทานรถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินเขาได้สัมปทาน Airport Link เขาได้สัมปทาน
พัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดินตรงมักกะสันเขาได้เยอะแต่คราวนี้เขามาขอแก้สัมปทานเขาบอกว่าโควิดระบาดเขาบอกว่าเกิดสงครามยูเครน
ค่ะ
ทำให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้ค่าก่อสร้างในโครงการสูงขึ้นทำให้ ค่า Operation and Maintenance สูงขึ้น O&M
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกัน โควิดก็ทำให้รายได้ Airport Link ไม่เป็นไปตามประมาณการและขณะเดียวกันสงครามยูเครนที่เกิดขึ้นทำให้เศรษฐกิจโลก
ที่ตั้งเป้าไว้
มันสลบ ก็คาดได้ว่ารายได้จาก High Speed Train ก็คือ รถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบิน มันจะไม่เป็นไปตามประมาณการ
อืม
เมื่ออะไรต่อมีอะไรไม่เป็นไปตามประมาณการ รถไฟฟ้า CP เขาก็บอกว่าขอให้รัฐช่วยเยียวยาเขานิดหนึ่งเขาบอกว่าเพราะไอ้เขาอ้างมากมายไก่กองทีเดียว ข้ออ้างที่1โควิดระบาดข้ออ้างที่2เกิดสงครามยูเครนข้ออ้างที่3ดอกเบี้ยสูงขึ้นข้ออ้างที่4ค่าก่อสร้างสูงขึ้นข้ออ้างที่5ค่า Operation and Maintenance สูงขึ้นข้ออ้างข้อที่6รายได้จาก Airport Link ไม่เป็นไปตามประมาณการ ข้ออ้างข้อที่7เขาอ้างว่ารายได้ High Speed Train ก็มีแนวโน้มจะไม่เป็นไปตามประมาณการ
อืม
ดังนั้นสมมติฐานทางการเงินในโครงการ ของเขามันเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม จะไม่คุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติฐานทางการเงินมันเปลี่ยน เขาบอกว่าจึงเป็นเหตุให้เขาไม่สามารถหาแหล่งเงินกู้ได้
อืม
ถ้าไม่แก้ไขสัมปทาน ถ้าไม่แก้เงื่อนไขสัมปทาน ในบางข้อ
ค่ะ
เขาก็คงหาใครมาปล่อยกู้ไม่ได้
อืม
และเขาก็คงจะทำต่อไม่ได้
โครงการก็จะไม่เดินหน้า
รัฐเยียวยานิดหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าตั้งแต่ยุคลุงตู่อย่าโทษรัฐบาล เพื่อไทยเพียงรัฐบาลเดียว ต้องย้อนกลับไปที่รัฐบาลลุงตู่รัฐบาลลุงตู่ ปูทางวางฐานในการที่จะอนุมัติหลักการแก้สัมปทานให้กับรถไฟฟ้า CP ไปแล้ว
ค่ะ
มาถึงยุค รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาก็ไหลไปตามน้ำก็เท่านั้นเอง
อืม
ถูกไหมโอเค
คือมีการยื่นเรื่องตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ เขาขอแก้สัมปทานข้อไหนบ้างล่ะ <laughs> อย่างที่กราบเรียนนะ
ค่ะ
สัมปทานของรถไฟฟ้า CP ครั้งนี้นอกจากจะได้สัมปทานเดินรถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภเปายังได้สัมปทานเข้าไปเดินรถ Airport Link ของการรถไฟยังได้สัมปทานเข้าไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ที่ดิน ใจกลางกรุงเทพตรงมักกะสันของการรถไฟและรวมถึงที่ดินตรงศรีราชาของการรถไฟด้วยโอ้เยอะ
อืม ค่ะ
ทีนี้มาดูทีละประเด็นนะที่เขาขอแก้สัมปทาน เริ่มกันที่ Airport Link ก่อน
ถ้าบอกว่าถ้าไม่แก้ นี่จะลำบากนะ
เริ่มกันที่ Airport Link ก่อนไอ้เงื่อนไขสัมปทานเดิมนะ เขาบอกว่าการรถไฟเนี่ยรฟท.เนี่ยต้องให้สิทธิ์
ค่ะ
CP เข้าบริหาร Airport Link ตั้งแต่วันที่
24 ตุลาปี 2564
เงื่อนไขสัมปทานเดิมในวันเดียวกัน CP ต้องจ่ายค่าสิทธิ์ Airport Link งวดเดียว
1671 ล้านบาทค่ะ
ทำไมงวดเดียวทำไม 10,000 ล้านก็เพราะว่า Airport Link คุณไม่ต้องสร้างเลย
อื ม
Airport Link เขาสร้างเสร็จแล้วเขาให้บริการแล้วเขาเดินรถอยู่แล้วเขามีรายได้อยู่แล้ว
คุณมาทำต่อ
เข้ามาเสียบเข้ามาสวมคุณก็หากินได้เลย ดังนั้นคุณจะมาต่อล้อต่อเถียงขอผ่อนขออะไรต่อมีอะไรไม่ได้นี่ก็คือเงื่อนไขสัมปทาน
ค่ะ
ปรากฏว่ารถไฟฟ้า CP เขาขอ แก้สัมปทานข้อนี้ ไอ้ที่เขาขอแก้ใหม่แก้อย่างไรดูดีๆนะ ขณะที่เขาเปิดประเด็นขอแก้สัมปทาน โดยเฉพาะเรื่องการจ่ายค่าสิทธิ์ Airport Link
ค่ะ
ขณะที่เขาเปิดประเด็นขอแก้สัมปทาน ขณะที่ยังไม่ตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยการรถไฟกล้าที่จะยอมให้ CP เนี่ยเข้าไปบริหาร Airport Link แล้วนะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาปี 64
ค่ะ
ทั้งที่ ก็ยังไม่ได้ตกลงกันเรื่องแก้สัญญาสัมปทานเลย
อืม
และที่น่าสนใจก็คือแต่จนถึงขณะนี้ CP ก็ยังไม่ได้จ่ายค่าสิทธิ์ Airport Link แม้แต่บาทเดียว
ที่บอกว่าต้องจ่ายงวดเดียว10,000กว่าล้านนี่ตกลงยังไม่ได้จ่ายตอนนี้
ไม่ได้จ่ายแต่การรถไฟก็ยอมให้ CP เข้าไปเดินไปบริหาร Airport Link แล้ว
อืม
ทีนี้ไปดูว่าเขาขอผ่อนอย่างไร
ค่ะ
CP เขาขอแก้สัมปทานผ่อนจ่าย7ปี ปีละ1งวด ปีที่1ถึงปีที่6งวดละ 1,000
1,061 ล้าน
ที่เหลือไปรวบยอดจ่ายปีสุดท้ายปีที่7 4,268 ล้านโอ้โห
จากงวดเดียวขอเป็นผ่อนจ่าย7ปี
มันเหมือนได้ฟรีเลยนะเนี่ยรู้สึกไหม Airport Link เนี่ยมันให้บริการอยู่แล้วนะ
ค่ะ
โอเค ไปดูอีกประเด็นที่เขาขอแก้สัมปทาน ก็คือไอ้เงื่อนไขเดิมนี่นะ รัฐตกลง ที่จะจ่ายเงินร่วมลงทุนไอ้สัมปทานรถไฟฟ้า CP เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสัมปทานภายใต้หลักการรัฐเอกชนร่วมกันลงทุน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ให้เอกชนลงทุนก่อสร้างไปก่อน แล้วรัฐ จะเข้าไปร่วมลงทุนด้วย โดยจะจ่ายเงิน ร่วมลงทุนภายหลัง
อืม
โอเค
ค่ะ
เงื่อนไขเดิมเนี่ยรัฐจะจ่ายเงินร่วมลงทุนเมื่อสร้างเสร็จและเปิดเดินรถแล้ว โดยรัฐจะแบ่งจ่าย10 ปีปีละ 14,965 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 149,650 ล้านบาทฟังให้ดีนะ รัฐจะจ่าย เงินร่วมลงทุนในส่วนของรัฐเนี่ยก็ต่อเมื่อ CP เนี่ยสร้างเสร็จแล้วเปิดเดินรถแล้วนะ
ค่ะ
แบ่งจ่าย10 ปี ปีละ1งวดนะโอเค
อืม
งวดละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
CP มาขอแก้ใหม่ เขาบอกเอางี้ขอแก้เป็น สร้างไปจ่ายไป
อืม
เดิมเนี่ยสร้างเสร็จแล้วค่อยจ่ายเงินร่วมลงทุนในส่วนของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
CP บอกไม่เอา สร้างไปจ่ายไปก็คือทยอยสร้างทยอยจ่ายทยอยสร้างทยอยจ่ายสร้างไปจ่ายไปเรื่อยๆ
รัฐต้องจ่ายเงินเร็วขึ้นว่างั้นเถอะ
CP yes sir
อืม
CP เขาขอให้รัฐแบ่งจ่ายไม่เกิน12งวด
อืมกำหนดมาด้วยว่าขอไม่เกิน12งวดนะ
ให้จ่ายทุก6เดือน
อืม
หมายความว่าจ่ายปีละ2งวด ปีละ 2 งวด
จ่ายทุก 6เดือน
เท่ากับ ปีละ2งวด ถ้าให้แบ่งจ่ายไม่เกิน12งวดเท่ากับรัฐจะต้องสร้างไปจ่ายไปภายใน6ปี
ค่ะ
สังเกตไหมครับเงื่อนไขสัมปทานให้ CP ก่อสร้างรถไฟฟ้าให้เสร็จภายใน5ปี
อืม
CP ก็ย้อนเกล็ดรัฐขอแก้สัมปทานสร้างไปจ่ายไป ทยอยสร้างทยอยจ่ายไอ้ที่ทยอยจ่ายต้องไม่เกิน12งวดนะและใน12งวดเนี่ยต้องภายใน6 ปีนะมันพอดีกับระยะเวลาในการก่อสร้าง
6 ปี อืม
สุดยอดนะ สุดยอดนะ
สุดยอดใครเป็นคนคิดเงื่อนไขเนี่ย
เป็นการแก้ปัญหา หาแหล่งเงินกู้ไม่ได้
<laughs> อืม
ไม่ขอใครกู้ใครก็ไม่ให้กู้
ค่ะ
ดังนั้นรัฐก็ โอเคประมาณนั้น
เป็นอย่างที่เล่าให้ฟัง
อีกเรื่องหนึ่งแรงไปกว่านั้นดิ อีกประเด็นที่เขาขอแก้สัมปทาน
ค่ะ
CP เขาขอเพิ่มคำจำกัดความ ในสัญญาสัมปทานที่จะแก้ไขกันใหม่ คำจำกัดความคำไหนล่ะที่เขาจะขอเพิ่มคำจำกัดความเขาบอกว่าขอให้เติมเข้าไปในสัญญาสัมปทานที่จะแก้ไขนะไอ้คำว่าเหตุสุดวิสัยและเหตุคือปกตินะในสัญญาสัมปทานมันจะมีสองคำ
ค่ะ
เหตุสุดวิสัยและเหตุผ่อนผัน
อืม
เหตุสุดวิสัยไม่ใช่ความผิดของเอกชน เหตุผ่อนผันหมายความว่าถ้าเกิดเหตุทำนองนี้ผ่อนผันให้เอกชนนะ
อืม
สุดวิสัยก็คือถ้ามันสุดวิสัยโทษเอกชนไม่ได้นะ
อืมเอกชนไม่มีความผิด
เหตุผ่อนผันก็คือถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ ผ่อนผันให้เอกชนหน่อยนะโอเค
ค่ะ อืม
CP ขอเพิ่มคำจำกัดความของคำว่าเหตุสุดวิสัยและเหตุผ่อนผัน ให้ครอบคลุมอะไรให้ครอบคลุมเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อสถานะการเงินของโครงการและ CP
อืม
เช่น เศรษฐกิจผันผวน ถ้าเศรษฐกิจผันผวนและไปกระทบต่อสถานะทางการเงินของ CP ถือเป็นเหตุสุดวิสัยถือเป็นเหตุต้องผ่อนผันให้กับ CP
ก็จะไม่มีความผิด หรือกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเข้าเกณฑ์ข้อนี้ก็จะไม่มีความ
ปรากฏว่า 11 ตุลาคม
ค่ะ
2567 บอร์ด EEC ประธานในที่ประชุมก็คือคุณพิชัยชุณหวชิระ ใจถึง มีมติ อนุมัติ แก้สัมปทานให้กับรถไฟฟ้า CP รวม 5 ประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
ทั้ง 5 ประเด็นมันก็ อยู่ในประเด็นที่ CP เขาขอ CP ขออะไรให้หมด
อืมอันนี้คือเป็นมติที่เคาะออกมาแล้วเหรอ
เอางี้ดีกว่า ขั้นตอนต่อไปนำเสนอครม.
อืม
เขาจะนำเสนอครม.ภายในเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
ผมวัดใจครม.อุ๊งอิ๊ง จะกล้าลุยไฟ อนุมัติแก้สัญญาสัมปทาน อุ้มรถไฟฟ้า CP ไหมน่าสนใจนะไปดูสักนิดสิครับว่า 5 ประเด็นที่ บอร์ด EC เขาอนุมัติไปประกอบด้วยอะไรบ้าง
ประเด็นแรกก็คือรัฐเปลี่ยนวิธีจ่ายเงินร่วมลงทุนนั่นเองค่ะ
ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 1 เปลี่ยนอย่างไร
จากจ่ายเมื่อสร้างเสร็จเป็นสร้างไปจ่ายไป
ประเด็นที่2
CP เปลี่ยนวิธีจ่ายค่าสิทธิ์ Airport Link ค่ะ
เปลี่ยนอย่างไร
จากจ่ายงวดเดียวขอใหม่เป็นผ่อนจ่าย7ปีค่ะ
โอเค ประเด็นที่3ครับ
หากดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง CP ได้ผลตอบแทนเกิน 5.52%
เขาเพิ่มเติมอย่างไรครับเขาเพิ่มเติมเข้าไปในสัญญาสัมปทานที่จะมีการแก้ไขใหม่ว่าการรถไฟมีสิทธิ์ขอเพิ่มส่วนแบ่งผลประโยชน์จาก CP ได้นะ
อืม
แต่ผมไม่เชื่อว่า
ทำไม
การรถไฟจะได้รับสิทธินั้น
หรอ
ไม่มีทางอ่ะโอเคประเด็นที่4ครับ
เปลี่ยนเงื่อนไขการออก NTP ค่ะ
NTP อธิบายกันนิดหนึ่ง NTP ก็คือหนังสือที่ออกจากการรถไฟ
คืออะไรคะ
แจ้งให้ CP เข้าไซต์งานเข้าพื้นที่ก่อสร้างได้แล้วเริ่มลงมือก่อสร้างได้แล้วเขาเรียกว่า
อ๋อ
NTP
ค่ะ
อีกทีนะครับ NTP ก็คือหนังสือออกจากการรถไฟแจ้ง CP แจ้งให้เข้าพื้นที่ก่อสร้างเริ่มลงมือก่อสร้างได้แล้วเปลี่ยนเงื่อนไขการออก
ค่ะ
NTP เปลี่ยนอย่างไรครับ
รฟท.สามารถออกได้ทันทีในวันเซ็นแก้สัมปทานค่ะ
มันมีความหมายนะ ทันทีที่มีการออก NTP แล้วนับไปอีกกี่เดือน เงินร่วมลงทุนงวดแรกของรัฐจะต้องเริ่มจ่าย
อ๋อเหรอ
แน่ๆโอเค
อืม
ประเด็นที่5ครับ
เพิ่มคำจำกัดความนะคะเหตุสุดวิสัยหรือเหตุผ่อนผันเนี่ย
ก็นี่ไงที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยขออะไรมาให้หมด เขาแก้ใหม่เป็น
ครอบคลุมเหตุการณ์ที่กระทบต่อฐานะการเงินของ CP ยกตัวอย่างเช่นเศรษฐกิจผันผวน
เศรษฐกิจผันผวนกระทบฐานะการเงิน CP ให้ถือเป็นเหตุสุดวิสัย CP ไม่ผิดให้ถือเป็นเหตุผ่อนผันต้องผ่อนผันให้
เป็นเหตุให้ผ่อนผันได้
CP
เดี๋ยวนำเสนอครม.เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ย้ำอีกครั้งภายในเดือนพฤศจิกาจะนำเสนอครม.ก็วัดใจ จะกล้าลุยไฟไหม เพราะ
หรือจะตีตกเป็นบางประเด็นได้ไหมล่ะ
ถ้าอนุมัติ แก้สัญญาสัมปทาน
ค่ะ
ให้กับรถไฟฟ้า CP ชั้นเดียวเชิงเดียวจริงๆก็หมายความว่าก็เท่ากับว่าทุกสัญญาสัมปทานในประเทศนี้ขอแก้ได้หมด
อ๋อมันอาจจะเป็นบรรทัดฐานใหม่อะ
ถูกไหม
ใช่ไหมล่ะอืม
ที่สำคัญที่สุดนะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้เข้าไปศึกษาโครงการนี้ศึกษาไอ้รถไฟฟ้า CP นี่แหละ
ค่ะ
และได้ทำรายงานขึ้นมาฉบับหนึ่งรายงานฉบับนี้ส่งเวียนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสาระย่อเรื่องได้ดังนี้ เตือน ถ้าแก้ตามที่ CP ขอ มันกระทบต่อหลักการ ร่วมลงทุนรัฐเอกชนหลักการร่วมลงทุนรัฐเอกชนหลักการมันอยู่ตรงไหน หลักการของมันก็คือ 1. ลดภาระการเงินของรัฐ 2. ลดความเสี่ยง ให้แก่รัฐ
ค่ะ
ถ้าคุณทำกันอย่างนี้ถ้าคุณแก้กันอย่างนี้ มันลดภาระทางการเงินของรัฐไหม
อืม
มันกระจายความเสี่ยงออกจากตัวรัฐไหม
ค่ะ
ขณะเดียวหวาดกันไปรายละเอียดอ่านนะ บันทึกเวียนฉบับนี้ของสตง.เนี่ยมันจะเป็นจุดสลบนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ย ก็จะพูดกันได้ว่าสตง.เขาเตือนแล้วนะ
อืม
กระทบต่อหลักการ ร่วมลงทุนรัฐกับเอกชน
ค่ะ
กระทบต่อหลักการกระจายภาระทางการเงินของรัฐกระทบต่อหลักการกระจายความเสี่ยงของรัฐนี่
อืม อืม
ใครจะลุยไฟเชิญ
<laughs> เดี๋ยวรอติดตามเดือนพฤศจิกายน